สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชัยภูมินะคะ ก็มาแวะร้านข้าวหาข้าวกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกัน เข้ามาแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เป็นข้าวกะเพรา กะเพราทะเลค่ะ แล้วก็ ข้าวกัน ปลาหมึก ไม่โฟกัสอะ Beauty Walker ปลาหมึกค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ไหนสักที่เนี่ยแหละ เออ ทำไมเธอไม่ ไม่จอดข้างบนก่อนวะ แล้วถ้าเกิดไม่ได้อะทำไง มันจะลื่นไหมน่ะ เออ โอ้เท่ดิแก โอ้ยรองเท้า กันน้ำอยู่เว้ย เออรองเท้ากันน้ำอยู่ ฉันนั่งไปกับเธอ แม่งกระเทือกหลายรอบแล้วเขียวแน่เลยปีเนี้ย โอ้ยเสียวเว้ย ได้เปล่าวะ ข้างล่างมันเป็น โอ้ โอ้ย เออ นี่ตอนนี้ก็คือได้เนี่ย ไม่น่าจะไม่ปลอด โอ้ยไม่ได้เอาไอ้นี่มา ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติไทรทอง เรามาอยู่ที่ ผาพ่อเมืองนะคะ เราเราจะมากางเต็นท์กัน ตรงนี้แถวๆนี้ คือบรรยากาศดีมาก วิวสวยมากค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน อากาศดีมาก ลมเย็นมากๆ โอ้ย คือดี โห ไหนดูรอบๆนะ ดีจริงทุกคน โอ้โห ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นหรอก พอเห็นบรรยากาศนี้แล้วแบบ หืม ตื่นเต้นขึ้นมาเลยอะ อากาศก็ดี วิวก็สวย โอ้ย ตายแล้ว นี่นะคะ ค่ะไปดูตรงจุดชมวิว โอ้ยขาก็เจ็บ เข่าก็เจ็บกระแทกปี๊บ อืม สวยมาก สวยมากเลย ดีมากเลยอ่ะ โอ้ย ชื่นใจหายเหนื่อย เราไปเดินเล่นชมวิวกันนะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะ ดูว่ามีอะไรน่าดู แต่วิวสวยนะ อืม โอ้โห ชอบจัง
น่าจะพายเป้เข้าไปกางเต็นท์ข้างในเนาะ คงจะปลีกวิเวกน่าดู
เข้าไปกลางได้ด้วยเหรอ
เนี่ยเขามีลานกางเต็นท์อยู่
แจ๋ว ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันนะคะ
นี่ไง ที่อะไร
หึ
ที่ตัดสะดวก
ไหน
เนี่ยตัว
แค่แค่ตรงเนี้ยนะ ผาอาทิตย์อัสดงเนี่ยนะ
อืม
ว่าใช่เหรอ
อืม
ผาพ่อเมือง ผาหำหดเดินขึ้นไปอีก นี่ป้ายเขามีบอก
คือจะน้ำทะเลแปดร้อยหกสิบสี่เมตร
เอ้าไหนอะอาทิตย์อัสดงต้องเดินขึ้นไปอีกแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูผาหำหดกันนะคะ ไปค่ะ เรามีนายแบบเดินนำหน้า คุณเธอเขาเดินไม่รอด้วย อะไรเหรอ ตัวอะไร เฮ้ย ตัวอะไร โอ้ย น้องขา สีสวยจังเลยค่ะ
เหมือนแตนเลย
เฮ้ย แมงทับปะ
เหมือนแตนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ สีเหมือนแมงทับ ไม่ใช่แมงทับ
น่าจะเป็นแตน
<laughs> โอ้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายสามยี่สิบนาที เฮ้ย ตอนเช้าอยากเห็นทะเลหมอกจัง ทำไมเราต้องมาเดินตอนแดดร้อนๆด้วยเนาะ ว่าไหมคะ ทำไมต้องมาเดินตอนแดดร้อนๆ อุ๊บ เฮ้ย เอาไปไกลๆหน้าหน่อยเพราะว่าเหมือนน่าจะบวมๆอ้วนขึ้นหรือเปล่านะ
น่ากลัวอยู่นะ
โอ้โห
ดู
อืม ดูนะ นี่นะคะ โอ้ย โอ้ย เสียว ลมแรงมากเลยค่ะ โอ้ หุยมันสวยนะน่ะ ดูดี ทุกคนวิวสวยมากเลยค่ะ โอ้ย เห็นหน้าดิฉันไหม วิวข้างหลังคือแบบ โอ้ สวยนะ ดีจัง คุ้มนะ
สิบชั่วโมงคุ้มอยู่
อืม ไม่คิด ไม่คิด เอาจริงๆ ไม่คิดว่า
มันจะสวยขนาดนี้
มันจะสวยขนาดนี้
ทุ่งดอกกระเจียว เจอไปเลย
ไม่รู้นะว่ากล้องจะเก็บภาพความสวยนี้ไว้ได้หมดหรือเปล่า แต่ว่าต้องมาดูด้วยตา มันสวยอะ ที่นี่นะคะ อุทยานแห่งชาติไทรทอง ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสามสิบแปด ดูความหมอก ตรงจุดชมวิวคือมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ ลมแรงมากอะ แต่แปลกนะ เต็นท์ไม่เปียก เปียกอาจจะเปียกนิดหน่อย แต่คือแบบไม่ได้ฉ่ำขนาดน้ำหนาว แต่ หมอกเยอะสะใจและลมแรงมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเดิน ไปดูทุ่งดอกกระเจียวนะ แต่ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่า เพราะหมอกหนามากเลยนะ กล้องมันเอียงไหม ไปกันค่ะ นี่เธอถ่ายเสร็จยัง แต่แบบไอ้นี่เนาะ มันไม่ค่อยเปียกเนาะ อุ้ยมันก็เปียกอยู่นะ ดีนะ เอา rain cover มาคลุมไว้ มันเปียกอยู่ อืมอืมอืม
เดี๋ยวไม่เกี่ยวเลย
อืม เธอถ่ายรูปแล้วเหรอ ไปจ้า ไปเดินกัน กล้องกล้องหลังเห็นชัดกว่ากล้องหน้าอีกอะ
เดี๋ยวถ้าโอกาสดี
เธอเอาไฟฉายมาหรือเปล่า
อืม
เราจะมองทางเห็นกันอยู่ใช่ไหม
อืม
ขอหน่อย โอ้ยหมอกเยอะมากทุกคน เราอยู่ในดงหมอก เราอยู่ในดงหมอก ไปเถอะ เราไปตื่นเต้นกัน วันนี้เราจะเดินถึงไหม <laughs> เราแวะถ่ายนู่นถ่ายนี่ ทุกคนคือแบบมันต้องมาด้วยตัวเองอะ ภาพในกล้องมันก็เก็บความสวยของธรรมชาติไว้ไม่ไม่ไม่หมดหรอก จริงๆ ไหน
ไม่อยากขี่
นี่คือผาหำหด
อืม
ผาหำหดที่แบบว่าไว้มาถ่ายวิวกันตรงนู้น ก็คือ ถ่ายสวยนะ แต่ต้องแบบ มีแสงนิดนึงอะ ก็คือมองไม่เห็นเราจะไปกันต่อ อยากเห็นภาพมุมกว้างค่ะ โอ้ย ไปเดินไปค่ะ <laughs> การสั่นจะช่วยได้บ่ มันคือศิลปะทางธรรมชาติ
นี่ GoPro take the video
หึ
GoPro take the video นี่ GoPro take the video
เธอฉันว่านะ สามสิบเฟรมมันกันสั่นได้ไม่ค่อยดีหรอก
มันต้องร้อยยี่สิบเฟรม
เธอว่าไหม
อืมฉันรู้อยู่แล้ว
แต่แบบอยากได้ภาพเลนส์วายๆไง เธอมานี่สิ เธอมาอยู่ตรงนี้ อยากได้ภาพเลนส์วาย
ตอนแรกกูออกแล้วเนี่ย ไหนอะที่อัสดง
ไปอีกเปล่า
แต่ตอนนี้หมอกลงไม่ถึงอันนี้เริ่มต่ำแล้วเนี่ย
อืม
เราเดินลงต่ำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุ้มครับคุ้ม ถ้าเรามีเปลแล้วเราเอาที่นอนไปนอนในเปลได้เปล่าวะ
ที่นอนเป่าลมอะเหรอ เธอจะบ้าเหรอ
กูกลัวมันตึง โอ้ม
ฮะ
มีชะมด
ไหน
กาแฟขี้ชะมด
แบบนี้เหรอ
เนี่ยแหละ เนี่ยเมล็ดกาแฟเนี่ย เนี่ยเมล็ดกาแฟใช่เนี่ยเมล็ดกาแฟ
จริงเหรอ เธอนกมันขี้ออกมานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นกมีมีสัตว์ชนิดเดียวที่กินกาแฟคือชะมด
ที่เขาว่าเป็นกาแฟขี้ชะมดใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเมล็ดกาแฟ เพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นกินไม่ได้มันเป็นพิษ เม็ดกาแฟดิบเป็นพิษ แล้วแสดงว่ามีตัวแถวนี้ดิ
ไม่รู้สิ
เมล็ดกาแฟมันเป็นพิษทำให้ท้องร่วงแล้วก็ขับถ่ายได้ดี เม็ดดิบ
อืม
เป็นพิษต่อสัตว์ชนิดอื่น
ถึงว่าทำไมเวลากินกาแฟแล้วเราชอบปวด ปวดอึ
ว่าแล้วเสียงอะไรอืมว่าแล้วนี่ไงนี่
ตัวอะไรเหรอ
แต่ก็แต่มันมันเสยะขา
สะแยะ
อย่างเงี้ย
ระวังมดนะคะ
เนี่ยมันเสยะขาอย่างเงี้ย เดินไปดูดิเดี๋ยวฉันชี้ให้ดู
นะ
แล้วมันไม่หนีคนด้วยนะ
เออ มันไม่เคยเห็นคนหรือเปล่า
มันไม่เออมันไม่เคยเห็นคน มันเลยไม่กลัวคนไง
อืม
สัตว์ป่าที่นี่ก็จะไม่กลัวคน
ใช่ ยุงยังกัดเราแบบ
สัตว์ป่าใหญ่ด้วย
เออ
ก็จะไม่กลัวคน เพราะมันไม่เคยเห็นคน มันไม่รู้ว่าคนทำอะไรได้ สวยว่ะ ลายไม่ได้ใช่ไหมไม่ลายไปเยอะ
ภาพจะออกมาเป็นยังไงวะ
โกโก้เลย
ไม่ อันเนี้ย สามสิบเฟรม มันจะชัดไหมอะ
ต่างกันฟ้ากับเหวอะเห็นเลยอะ
อยากได้แบบวายอะ
หูยดูแตนนี่ครับ
ไหนคือแตน อุ้ยเธออย่าไปจับมันมีพิษหรือเปล่า เต็น
ดูสิ
เธอ
โอ้โหย ดูดูหนามมันดิ
มันโดนอะไรกัดวะ
ดูหนามมันสิครับ
ไหนคือน้ำ
นี่ตรงตูดมันนะ เห็นไปตรงตูดมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงตูดมันเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอ้ย เดี๋ยวสิ เห็นแล้ว ใหญ่มาก
อยู่ตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวคนจะได้ไม่เดินเหยียบ
ตอนนี้เรามาถึง ทุ่งบัวสวรรค์ที่หนึ่งแล้วนะ อยู่ข้างหลังโน้น แต่มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ จุดชมวิวพระอาทิตย์อัสดง แต่เราก็จะไม่เห็นพระอาทิตย์อยู่ดี เพราะว่าหมอกค่ะหมอก หมอกเยอะมาก ผาพระอาทิตย์อัสดง ผาอาทิตย์อัสดง ไม่ใช่พระอาทิตย์อัสดง <laughs> โอ้ยอากาศเย็นมาก มดเยอะด้วย เห็นอะไรไหมคะ ไม่เลย อุ๊ยอุ๊ยขอโทษนะ ทุกคนต้องเดินดีๆนะ เพราะว่ามันแค่นี้เองเนี่ย แค่นี้มันก็จะกลิ้งได้ ตอนนี้หกโมงห้าสิบเอ็ด ตอนนี้เรากำลังเดินกลับกันนะคะ แต่เราไม่ได้กลับทางเดิม เรามาทางลัดอีกทางนึง เขา เขา เขามีป้ายบอกให้มาก็เลยมา เดี๋ยวจะให้ดูทางแบบ ก็สวยนะ ดูสิ เดี๋ยว นี่ ไปค่ะ ไปต่อ ทุกคน เรากลับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินไข่ลวก เพราะว่าที่เนี่ยเขามีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะ ของขนมเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดู เหนื่อย โอ้ รถเต็มเลย นี่นะคะ จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ มีอาหาร มีข้าว มีอาหารให้กิน แล้วก็แล้วแต่เราสั่ง แล้วก็มีขนม มีน้ำขาย ขนมเยอะมาก นี่ค่ะ ร้านค้าสวัสดิการนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ แล้วแต่อารมณ์ป้าเขา หกเจ็ดโมง ถึง หนึ่งทุ่ม ค่ะ อันนี้เป็นรายการอาหาร
อะไรครับเดี๋ยวลองตอบดู
ข้างหลัง เราสั่งไข่ลวกมากิน ไข่ลวกโอวัลติน โอวัลตินที่จะหมดแล้ว แล้วก็ กะเพรา เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ